หยกจะจัดชุดไปทำบุญใช่ไหม จะไปใส่บาตรวันพ่อใช่ไหมลูก ใส่มีอะไรมั่ง ใส่ไปอย่างละอัน จัดสวยๆนะ จัดสวยๆเอาออก เอาใส่อีก อ่ะ อะไรใส่อะไรน้ำเหรอเอาน้ำใส่ไป
น้ำบัวอีกาช่อ
เออ น้ำใส่ไป อะไรอ่ะ นี่ อะไรอีก ใส่ข้าว ใส่อะไรอีก กาแฟซองหนึ่งลูก
มีตาเป
กาแฟใส่ตรงนี้
ชอดี
นี่ เอาตังค์ด้วย ตังค์ไหน เราเกิดชาติหน้าได้รวยรวยรวย เออ แอบตรงนี้ลูก แอบตรงมาม่า เออ เอาในหลวงออกเลย ในหลวงออก เออ ผูกถุงเลย
ผูกถุงยังไง
ยกก่อน